มาชมเครื่องรางนะครับ เป็นเครื่องรางที่ทำจากเขาแกะนะครับ จะเป็นเขาควายหรือเขาอะไรก็ไม่ทราบ อันนี้ปลัดขิก มีจานนะครับ มีรอยจาน มีรอยจานยันนะครับ แบบนี้นะ ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่ ผมไปเหมาพระมาได้นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นเขาเหมือนกันนะฮะ เป็นเขาเหมือนกัน ศิลปะเป็นศิลปะชาวบ้าน ไม่ใช่ศิลปะช่างแน่นอนนะครับ ดูลักษณะเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ทำ เป็นเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ ที่ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นเขานะฮะ เขาควายหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แล้วก็มีการจาน